สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มากันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นหลวงพ่อเงิน ยอดนิยมนะครับนี่วันนี้มา ด้วยกันทั้งปี 2515 และปี 2516 นะครับผม ถ้านี่หลายๆท่านนะครับ ดูอาจจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำนะครับนี่ว่าถ้าดูแต่เฉพาะด้านหน้านะครับ ว่าอันไหนเป็นเหรียญ15นะครับ อันไหนเป็นเหรียญ16นะครับนี่เพราะว่าด้านหน้าใช้บล็อกเดียวกันนะครับ นี่แต่พอหันด้านหลังแล้วนะครับ นี่ก็จะต่างกันตรงที่ 2515 กับเป็น 2516 เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีเลข2เพิ่มขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญขวัญถุงขวัญถุงจะแยกง่ายหน่อยเพราะว่าขวัญถุง15ทางด้านซ้ายจะเป็น15นะครับ ด้านขวาจะเป็น16 16จะมีห่วงในตัวละ นะครับนี่ส่วน15จะเป็นขวัญถุงกลมๆเลยนะครับ นี่ แล้วก็เหรียญจอบเล็กนะครับนี่ เหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมฮะขนาดเหรียญพิมพ์ทรงนะครับ นี่ด้านซ้ายมือจะเป็นเหรียญปี2515ด้านขวาจะเป็นปี2516นะครับนี่ เห็นไหมฮะ ด้านหลังใช้บล็อกเดิมนะครับ แกะเลข6เพิ่มเห็นไหมฮะ ถมเลข5ทิ้งแล้วก็แกะเลข6เพิ่มแล้วก็แกะเลข2เพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยววันนี้จะมา ดูกันลึกๆนะครับ นี่มาดูประวัติสร้างกันก่อนนะครับ นี่ประวัติ การจัดสร้างนะครับในปี2516นะครับ นี่ พิธีพุทธาภิเษกนะครับหลวงพ่อเงินวัดหิรัญญารามนะครับ เห็นปีไหมครับชัดเจนนะครับนี่ตรงกับวันพฤหัส15 มีนา 2516 อันนี้เป็นโบรชัวร์ที่ผม ก๊อปปี้มานะครับผมแต่ใบจริงๆเนี่ย เคยได้นะครับเคยได้แล้วก็มีหนังสือสูจิบัตรที่จะบอกว่า มีใครมาร่วมเสกบ้างนะครับอันนั้นก็เคยได้แต่ว่าเสียดายเครื่องเก่ามันเปิดรูปไม่ได้แล้วนะครับ นี่ เห็นไหมฮะวัตถุมงคลที่จัดสร้างในปี16นะครับ2516นะครับก็จะมีด้วยกันนี่ ขนาด5นิ้วนะครับองค์ละ500บาทแล้วก็รูปหล่อเห็นรูปหล่อไหมครับ นี่รูปหล่อรูปหล่อก็เหมือนกันครับใช้บล็อกพิมพ์มือเลข8มาปั๊มนะครับแล้วก็ ด้านหลังแกะเลข2เพิ่มนะครับแล้วก้นจะเป็นก้นกลึงนะครับนี่ สำหรับรูปหล่อเคยทำคลิปเก่าๆไว้ให้แล้วนะครับนี่แล้วก็มีเหรียญจอบใหญ่เห็นไหมฮะ เหรียญจอบใหญ่25บาทนะครับเหรียญจอบใหญ่25บาท นี่ แล้วก็มีเหรียญจอบเล็กอุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อึ๊บ นี่มีเหรียญจอบเล็กด้านบนนี่เห็นไหมฮะ จอบเล็กบูชา20 บาทนะครับ แล้วถ้าเป็นปี 15นะครับด้านหน้าหลวงพ่อเงิน หลังกรมหลวงด้านหน้าหลวงพ่อเงินหลังหลวงพ่อเปลืองจะเป็นรูปไข่นะครับแต่เป็นปี16จะเป็นเหรียญอาร์มเห็นไหมฮะถ้าเป็นปี16จะเป็นเหรียญอาร์ม นะครับรูปไข่16จะไม่มีนะครับจะเป็นเหรียญอาร์มแทนนะครับหน้าหลวงพ่อเงินหลังกรมหลวงหน้าหลวงพ่อเงินหลังหลวงพ่อเปลืองจะเป็นเหรียญอาร์มแล้วก็จะมีแหวน นี่แหวนผู้หญิงแหวนหน้าโล่ผู้ชายแหวนรูปไข่เม็ดแตงผู้หญิงนะครับก็จะมีเขียนเลข2ไว้ต่อจากคำว่าหลวงพ่อเงินด้านข้างเหมือนกันนะครับรวมถึงแหนบนะครับนี่แล้วก็ นี่มีทั้งพระเจ้า5พระองค์นะครับนี่พระเจ้า5พระองค์ก็จะต่างจาก15นะครับพระเจ้า5พระองค์15ตรงนี้นะครับจะเป็น3แยกอย่างนี้นะจะเป็นไม้ตรงขึ้นไปเป็น3แต่ถ้าเป็น16จะเป็นด้านอุข้างบนเป็นอุข้างล่างเป็นอุนะครับจะมีอุบนอุล่างอันนี้จะเป็น16นะครับผมนี่ แล้วก็ห้าเหลี่ยมนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวมนถ้าเป็นปี15นะครับ เนื้อผงอันนี้ก็จะเป็นห้าเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมเลยนี่นะครับแต่ถ้าเป็น16ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหัวมนนะครับนี่ก็จะเป็น16นี่แยกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนี่พิธีจัดสร้างชัดเจนนะครับ นี่สร้างโดยใครอะไรอย่างนี้นะครับชัดเจนมากนะครับ ส่วน พระเกจิที่มาปลุกเสกกันนะครับก็จะเป็นเกจิชุดเดียวชุดเดิมกับปี 2515 ทุกองค์เลยนะครับนี่รับนิมนต์มานะครับปี 15 เหมือนปี 16 เหมือนกัน นะครับ พระบูชาก็ถอดพิมพ์มาจากปี 15 เลยนี่พระบูชาเห็นไหมฮะไม่ได้มีพัดนะครับพัดอันนี้เป็นกราฟิกที่เขาเอาขึ้นมาเฉยๆนะพัดนี้เป็นกราฟิกเป็นรูปหลวงพ่อเงินนะครับแต่พระบูชาก็คือพระบูชาปี 15 นะครับเปลี่ยน 2515 ตรงนี้เป็นเลข 6 แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเลข 2 ไทย นะครับพระบูชาก็มี 5 นิ้วเหมือนกันนะครับ นี่เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ จอบใหญ่บูชา 25 บาทรูปหล่อมีเนื้อทองเหลืองอย่างเดียวนะครับเนื้อทองเหลืองอย่างเดียว50 บาท นะครับนี่จอบเล็ก 20 นะครับนี่ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม สำหรับเอกสารของปี 2510 2516 นะครับ ทีนี้เรามาชมพระเครื่อง นะครับ นี่ ด้านนี่องค์นี้นะครับจะเป็นปี 2515 นะครับ จะสังเกตได้ว่ามีความคมนะครับมากกว่าเล็กน้อยนะครับ ดูอันนี้เคยทำคลิปให้ดูแล้วฮะอันนี้องค์นี้สวยแชมป์15นะครับเล่นหากันหลายๆหมื่นนะครับสภาพกระไหลเดิมๆแบบนี้เล่นหากันหลายๆหมื่นนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ นี่จะให้ไล่ดูความคม แล้วเรามาดูเหรียญ16นะครับ <coughs> เห็นความลึกคมไหมฮะนี่เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย นี่ ตัวหนังสือนะครับเพราะว่าเป็นบล็อกเดียวกันนะครับบล็อกหน้าบล็อกเดียวกันเลยนะครับ นี่แล้วดูด้านหลังเห็นไหมฮะความคมของตัวนะนะครับตัวอุนะครับยันน้ำเต้าเห็นเลข6ไหมครับ นี่ใต้เลข6นะครับเห็นไหมฮะใต้เลข6เนี่ยจะเป็นการถม บล็อกลงไปนะครับยังเห็นหางเลข5อยู่เลยเห็นไหมฮะ นี่แล้วก็แกะเลข2เพิ่มแบบนี้นะครับผม นี่ สภาพนี้เล่นหากัน 1,000 2,000 3,000 4,000 นะครับแล้วแต่สภาพนะครับนี่สวยๆแบบนี้ก็ยังหลายๆพันอยู่นะครับนี่เห็นไหมฮะ สวยๆแบบนี้หลายพันนะครับ เรามาดูขวัญถุงปี 2515 นะครับนี่อันนี้ได้มาใหม่นะครับกระไหลเดิมๆเลย ดูหน้าหลวงพ่อนะครับนี่จำหน้าหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับ นี่ อันนี้ปี 2515 นะครับอันนี้จะแยกง่ายเพราะว่า ชัดเจนนะครับปี 16 จะมีห่วงปี 15 จะกลมๆไม่ได้มีห่วงด้านบนนะครับ นี่อันนี้ผมทำคลิปไว้ให้หลายครั้งแล้วนะฮะ นี่ดูเส้นขนแมวที่วิ่งผ่านหอถุงนะครับ แล้วก็ดูเส้นขนแมวที่พื้นเหรียญ นี่สะท้อนแสงเราจะเห็นเส้นขนแมวที่พื้นเหรียญ เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมครับจะมีเส้นขนแมวบางๆเล็กๆวิ่งเป็นแนวขวางออกไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ชัดเลยเห็นไหมครับนี่ สำหรับเหรียญขวัญถุงปี 2515 ก็ทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับยังไงลองย้อนกลับไปดูนะครับนี่วันนี้ได้ปี 16 มานะครับ ปี 16 ก็ใช้บล็อกเดียวกันเลยนะครับอาจจะมีการแก้ไขทางด้านหลังนะครับเห็นไหมฮะเขียนรุ่น 2 เพิ่มนะครับแล้วก็มีห่วงเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่แต่ยังใช้บล็อกเดิมนะครับ นี่ดูหน้า เห็นไหมฮะหน้าเหมือนกันเปียบนะครับเหมือนกันเปรียบเลย ด้านล่างนะครับนี่เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ ส่วนด้านหลังก็จะคล้ายๆกันเห็นไหมฮะมียันน้ำเต้ามีเขียนเหมือนกันแล้วก็มีเพิ่มมาด้วยเลข2นะครับนี่แกะคำว่ารุ่น2เพิ่มขึ้นมานะครับนี่แล้วก็เขียนว่าเหรียญขวัญถุงนะครับ จำความคมนะครับจำลักษณะผิวธรรมชาตินะครับ ให้แม่นๆนะครับนี่ เหรียญพวกนี้นะครับยังเล่นหากันหลักพันอยู่นะครับรุ่น2อย่างนี้ยังเล่นหากันหลักพันอยู่นะครับนี่ อนาคตดีนะครับนี่ใครมีกำลังเก็บได้เก็บสวยๆไว้ก่อนนะครับได้เปรียบนะครับมีกำลังเก็บสวยๆไว้ได้เปรียบมากๆนะครับ ส่วนเหรียญจอบเล็กนะครับนี่จะได้รับความนิยม ค่อนข้างสูงกว่านิดนึงนะครับในปี16นะครับส่วนปี15จอบเล็กจอบใหญ่ราคาใกล้ๆกันหลายๆหมื่นเหมือนกันอยู่ที่ใครสวยใครแพงนะครับ นี่ อันนี้ปี2515นะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ มัน เลี่ยมติดกรอบนิดนึงหรือส่องยากนิดนึงนะครับ เหรียญนี้ไม่แน่ใจว่าเคยทำคลิปไว้หรือยังนี่ดูเส้นพื้นเหรียญนะครับเส้นเสี้ยนที่พื้นเหรียญนะครับ100เหรียญก็เป็นแบบนี้100เหรียญนะครับนี่เห็นเส้นเสี้ยนด้านข้างไหมครับนี่ ดูด้านหน้านะครับนี่ ซอกแขนนะครับ นี่เห็นเส้นในซอกแขนไหมครับคมๆนะครับสึกยังไงนะครับเส้นในซอกแขนนี้ก็ยังคมอยู่ นะครับนี่พวกนี้เป็นเศษไม้ในพิธีนะครับ พวกนี้นะครับถ้าเห็นเศษไม้ในพิธีแบบนี้นะครับจะการันตีว่าเป็นกระไหลเดิมได้เลยต้องจำเศษไม้แบบนี้ให้ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะเห็นเศษไม้ไหมครับนี่พวกนี้นะครับเป็นเศษไม้ในพิธีนะครับเกาะฝังแน่นมากๆนี่ส่วนใหญ่เหรียญนะครับจะพบเศษไม้แบบนี้บ่อยๆนะครับในเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญไข่เหรียญกลมเหรียญไข่เหรียญจอบเล็กจอบใหญ่นะครับพบหมดอันนี้เป็นปี16นะครับ สังเกตว่า ข้างหน้านะครับตรงนี้จะแตกนะครับและอันนี้ แตกเกือบจะทุกเหรียญนะครับ99%นะครับจะแตกตรงนี้นะครับ เคยเจอนะครับเคยเจออยู่ไม่กี่เหรียญนะครับที่ว่าเรียบร้อยสมบูรณ์ไม่มีแตกเลยนะครับเจออยู่ไม่กี่เหรียญนะครับพบเจอได้น้อยมากนะครับถ้าไม่แตกตรงนี้นะครับ ก็ ราคาน่าจะได้เป็นหมื่นนะครับถ้าตรงนี้ไม่แตกนะครับสวยๆนะครับสวยๆ 100% แล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะแตกแตกแตกขึ้นมาเรื่อยๆแตกเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่ อันนี้แตกแค่จุดเดียวนะครับแบบนี้นะครับไม่ได้แตกเขาเขาเล่นเป็นนิยมไม่แตกเขานะครับเพราะว่าพิมพ์จะยังคมชัดอยู่ด้านหน้านะครับจะเหมือนปี2515เลยนะครับ นี่ ส่องดูนะครับ หน้าเดียวกันเปียบเลยนะครับเห็นไหมฮะ ในซอกแขนก็ยังมีรอยอยู่เห็นไหมครับในซอกแขนนะครับความที่บล็อกเก่านะครับ เอามาทำใหม่นะครับนี่ก็จะมีล้านิดนึงแต่ก็โอเคฮะก็ยังจะเห็นซอกแขนเหมือนเดิมนะครับนี่ นี่แล้วด้านหลังนี่ด้านหลังนะครับเหมือนกันเปียบเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวณตัวอุไล่ลงมานะครับ นี่คำว่าหลวงพ่อเงินจะคมๆนะครับนี่แล้วก็เห็นไหมฮะ เห็นการแก้เลข5เป็นเลข6ไหมครับ เห็นหางที่ไขว้ไปทางขวามือนะครับเห็นไหมฮะ หางที่ไขว้ไปทางขวามือนะครับอันนี้ยังเป็นเลข5อยู่เลยเห็นไหมฮะเขาก็ถมในบล็อกนะครับเขาก็ขัดออกนึกสภาพนะครับเขาก็ถมลงไปในบล็อกนะครับแล้วก็ขัดออกแล้วก็แกะเลข6เพิ่มเข้าไป นะครับนี่ วิธีสังเกตนะครับดูให้มีเลข5ซ้อนอยู่ข้างใต้อย่างนี้นะครับ นี่แล้วมีเลข2นี่แล้วผมเห็นสังเกตผมชอบนะครับทุกเหรียญเนี่ยฮะชอบดูตรงนี้จะมีเส้น นี่เส้นของเครื่องมือที่เหมือนจะแบบตวัดโดนในบล็อกนะครับฟึบ ทำให้เป็นเส้นนูนขึ้นมาคมๆอยู่เส้นหนึ่งตรงข้างล่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่จำเส้นนี้ไว้นะครับเหรียญปี16ยังเล่นง่ายอยู่นะครับเก๊ยังไม่เหมือนนะครับเก๊ห่างมากๆเก๊ยังไม่ดีนะครับยังไง มีแบบนี้นะครับหรือจะเป็น15ไม่ว่าจะเป็น15 16นะครับถ้ามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ15 16รูปหล่อนะครับ นี่ รับเช่านะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับรับเช่าถึงบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใน รายละเอียดนะครับ ที่มันจะอยู่ข้างล่างนะครับเขียนว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับคลิกไปดูนะครับจะมี ลิงก์ไลน์ของผมนะครับกดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปชัดๆหน้าหลังข้างนะครับถ้าเป็นรูปหล่อก็อย่าลืมถ่ายก้นให้ผมด้วยนะครับ ใต้ก้นพระเนี่ยสำคัญมากๆนะครับถ้าเป็นรูปหล่อนะครับมีแบบนี้ยินดี รับเช่านะครับยินดีรับเช่านะครับผม ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับผมยังไงรบกวนพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับโอกาสหน้าได้พระเครื่องดีๆเดี๋ยวเอามารีวิวให้ชมกันอีกนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ